สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ในวันนี้เราจะมาทำใบงานที่ห้าไปพร้อมๆกันค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆวาดไอศครีมแบบแท่งตามจำนวนตัวเลขข้างหน้า แล้วระบายสีให้สวยงาม กิจกรรมนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมที่บูรณาการกับคณิตศาสตร์สำหรับเด็กนะคะ ก็คือตัวเลขและจำนวนนั่นเองอ่าเดี๋ยวคุณครูเอ๋จะชวนเด็กๆให้เด็กๆทำไปพร้อมๆกับคุณครูเอ๋ได้เลยนะคะ อ่าตัวเลขนะคะ แถวนี้คือตัวเลข เรามาดูตัวเลขหนึ่งเราต้องวาดไอศครีมกี่แท่งคะ อ่าหนึ่งแท่งวาดเลย ไอศครีมแบบแท่งวาดแบบไหนเด็กๆลองวาดดูนะคะ ต่อไปเลขสอง วาดไอศครีม หนึ่ง สอง ต่อไปเลขสามวาดไอศครีมหนึ่ง สอง สาม ต่อไปเลขสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปนะคะเลข ต่อไปเลขห้านะคะวาดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าเมื่อเด็กๆวาดจำนวนไอศครีมกับตัวเลขเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลตนเองนะคะ และถ่ายภาพคู่กับผลงานใบงานที่ห้านี้ ส่งมาให้คุณครูที่ไลน์กลุ่มบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ